Continue for three quarters of a mile.
แถวเนี้ย ขั้นต่ำอย่างที่หกแสนสองสวยมาก ใช่หกแสนสองหกแสนสี่ square feet จะใหญ่กว่า แล้วก็ส่วนมากเป็นสาม company อยู่รวมกันก็คือ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
ว่าชูการ์แลนด์
ข้างหน้าเขากำลังทำอะไรแม่
เขากำลังซ่อม
ที่เขาทาสีอะ
ซ่อมแซมกันเนาะ
ปกติอยู่ข้างหน้าเหรอ หรือว่าตรงนี้
ปกติก็ฉันตรงนี้แล้วก็ ข้างในข้างในน่ะอุโบสถนั้นก็จะสวยมากแล้วก็ จะเป็นการไปสวดนั่งฟังสวดนั่ง สวดตอนกลางคืนที่มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยไงเวลา
เขาเปิดให้เข้าไหมคะปกติ
เดี๋ยวแม่จะถามดูว่ามันจะเข้าไปได้ไหม
วันอาทิตย์แล้วมาไม่ถึง
เอาเหรอ
เออใครจะมา ตื่นสาย
นมัสการเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นยังไง
เนี่ยลูกสาวค่ะ
ลูกสาวบอกมาจากโอ้
มาจากประเทศไทย
โอ้โห ลูกสาวกับแม่
มันคือมาได้สองเดือน
คือนึกว่าพี่พี่สาวกับน้องสาวเลย ทำมือออฟเฟอร์
อ่ายกมา
Yeah. สาธุเจ้าค่
ครอบครัวเฟิร์ส
ประเคนเนี่ยนะประเคนมเข้า
ะ จ้า สาธุเจ้าค่ะ
ใครมาใครก็ยกก่อน
ต้องช่างภาพส่วนตัวเนี่ยเนาะ
นี่นี่ก็ใคร
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเพิ่นเฮ็ดอัน
อ่า ยูทูบเบอร์
เอาไปกินหนาห้าเงินมาหอดกระถินเนี่ยทินหน่อย วันอาทิตย์ อายมนะอ่าต่อไปก็กรวดน้ำรับพรนะก็ งานเราก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะ ก็ถึงจะฝนจะตกก็โอเคอยู่นะ Maybe on uh, the next uh, Sunday we have like a, a kathina ceremony. วันนี้ก็โยมก็นานๆมาถวายสังฆทานครั้งหนึ่งนะ ก็
พาลูกมาถ่าย
พาลูกมาถ่ายแล้วเราก็
จะได้ดูจากวัดเยอะ
วันอาทิตย์ก็พาลูกมาถ่ายด้วย
ค่ะ
นะอันนั้นก็ถ้าว่างก็มาร่วมงานกฐินด้วยกันโอเคอ่ะตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะอ่ามามาโอเค
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังยะถา
ติโย
วิวัจจันตุสัมภโรโควินาอาลังอายุโทภละโทติโรอันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนนังอาคาปโตปมาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุ
สามครั้ง บาราตรีทาง อยู่โอเคหันหน้าไปทางพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บราตรีทาง โอเค
สาธุสาธุสาธุครับ วันนี้ข้าพเจ้ามาทำบุญกับลูกสาวที่วัดชูการ์แลนด์ ขอให้บุญกุศลนี้จงเกิดกับข้าพเจ้าทั้งสองคนและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตา ขอให้ความสุขความเจริญ จงเกิดกับครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดสา
สาธุ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ชอบใช่ไหมคะคุณต้องได้ออก YouTube ในอเมริกา
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่จริงเหรอจริงป่ะอ๋อที่รักเรา YouTube ในอเมริกา say hi กัน
เดี๋ยว
น้องมีช่องไหมช่องอะไร
มี
ช่องเจ็ดช่องแปด
What you want? เอว่า
จริงอ่ะ
ติดตามให้หนูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวติดตามให้ ตามให้
เอาอันนี้โปโป้โปโป้ I love you.
สองพันกว่าคนแล้วว้าว
นี่นี่
นั่งเลยได้ไหม
นั่งเลยค่ะ
นี่
หืม
นี่
You want you want the pepper rice? เหรอ ได้ป่ะเอา
เออ
เยี่ยดังชิดดัง คนนี้ตามแตงเหรอ
หอมอยู่นะ
Water.
Thank you thank you.
Water, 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 water. คนละขวด
คุณไม่ได้เป็น
ให้ดูสิ
นึกว่าหลานอยู่ตรงไหนไม่เห็น
เอ่อหนูมาเป็นคนมาจากจังหวัดไหนจ๊ะ
มันอยู่อุดร
โอ้คนอุดร
จ้ะแล้วป้าอยู่ไหน
คนทางอุดรป้าเป็นคนทางจังหวัดสุรินทร์ เป็นคนภาคอีสานนะจ๊ะคนลาว
โตด้วยกันรู้กัน คนแปลกหน้ามาเจอกัน
ข้างในสวยมากใช่ไหมคะแม่
Yes, yes, big.
Very big เลย
Very big. ไอ้ฮ่องกงที่เราจะไปเนี่ย
โอเค
ไอ้แบแลมันเป็นไชน่าทาวน์ซึ่งมันใหญ่มาก มันจะมีการขายทอง มีร้านทอง มีร้านอาหาร มีเอ่อมีชาบูที่ดังที่สุดในฮิวสตันนะ
เป็นห้างใหญ่เหรอคะ เกี่ยวกับเอเชียป่ะคะ
ใช่แล้ว We'll see. It will be there about ten minutes, alright?
ten minutes.
Okay. โอ้โหขนาดมาได้สามวันงานยังเข้าอยู่เลย เย้
เก้
Hi.
เราจะไปซื้ออะไรคะแม่
Everything all what we have money, just buy all.
พูดเลย พูดอะไรก็พูด ทำเหมือนแบบไม่มีกล้อง พูดอะไร
ก็ไปเราก็ไปที่ฮ่องกงไม่แค่ไปดูกล้วย น่ารักจุงเบยน่ารักเฉยๆนะแต่ว่าไม่เซ็กซี่เพราะเป็นคนชอบเซ็กซี่ไม่ชอบน่ารัก
ใจเย็น อย่าใช้ลมณ์มันครับใจเย็น ใจเย็นเย็น
โอ้สิบแปดเหรียญ
โทรศัพท์งานเข้ามาเยอะมากย่างอะไรเหล่านั้น เออก็ว่าไปก็เอาไปแต่ละเส้นหมูกรอบหมูแดง
อืม
เป็ด ย่างจานนี้อร่อย มากมายไก่กองขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยขนมเยอะแยะขนมขนมของเขาเนี่ยทั้งหมด
อืม
เยอะมากแล้วก็พูดไปมองดูแล้วก็พูดไป
ดอลลาร์นะคะ ก็จะมีกล้วยแบบหลายแบบมากเลย มีพริกแห้ง มีพริกป่นด้วยนะคะทุกคน
จะกินแกงหน่อส้มไหมคะ
อยากกินค่ะ สองคันรถ
เอาลูกอ่ะ
เออขอบคุณค่ะ ใช้ประหวาน
Yeah, thank you.
มะม่วงเดี๋ยวมะม่วงไม่จ่ายให้เอง ตลาดกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ใครจะไปเดินหาหนังหมูมันยากต้องรู้จักโซนมันอะ
หนังหมู
แล้วเขาจะมาส่งไส้กรอกที่สั่งไว้ห้าสิบห้าห่อเดี๋ยวแม่จะเอาเจ็ดห่อให้ลูกไปแปด ห่อ
At the light,
โอ้ ขอบคุณค่ะ
turn right onto Bellard Boulevard.
ไส้กรอกเปรี้ยวทำมาใหม่ๆเลยแต่แล้วลูกก็เอาไป ไปถึงก็ไปอัดใส่ช่องแข็งไว้ แล้วลูกก็สามารถ ใส่ air fry อะไรได้หมดงี้ไง ได้ หมด
In about one mile, turn left onto West Sand.
เอาละไปใส่นี่
เอาแล้วอ่ะ
พอแล้ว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 
อันอันนี้ยอดนี้อยู่จะเอาไหม
ไม่เอา สลัดแหน่ซื้อมาแล้วไง
อันนี้เอาไหม
มาเอานี่ไม่ยังไง
แกงเผ็ดอ่ะ
มา แล้วนี่หนูเอามาเราได้มินอยู่นะไม่หนูซื้อไป
เออ
ได้ซื้อไปไหม
เอาสิ เด็ดเอาเลย เอาไปใส่
เอาใส่เป็นยัง
แล้วเป็นไอ้ เส้นทับกระดูกกระดูกทับเส้น
โอ้ตะลือตูนซาด
อือฮึ
ป้าป้าป้าโอ้ย
เอาอีกเดี๋ยว
โอ้ยชอบลิง อันนี้แม่แล้วป้าค่ะป้าผูกได้สวยกว่าของหนูอีกอ่ะพ่อเราไปละ
งามเลยเด้ทางหน้าเด้
เอองานโมของเราเนี่ยงานของข้างในอีก โอ้ my god
A few moments later.
อะไรคะเต็ม เครื่องเครื่องแล้วก็โอ้โห ต้องไม่อัน
Where you live? Huh? Where you live?
Oh, you block, you broke, so <laughs> so so that means I have him forever.
No.
Sit down. You sit down. <laughs> It's going to be filmed if Sonia can do it five times. One. No, I can't do. No, it doesn't count. Sonia. วันนี้แม่จะทำอะไรคะ
วันนี้จะทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ก็ไม่รู้กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย จะใส่ตะไคร้กับหอมแดงกับผักพริกสดไก่นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วใส่น้ำเกลือไว้ หลายชั่วโมง เอามาคั่วใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ ทำไมสม
Really, that's true? One Billy chili? One chili Billy?
Half.
Half chili? <laughs> Half chili?
Yeah.
Finishes first.
<laughs> Okay.
สิใส่เห็ดเผาะน้ำได้หมดเนี่ยเห็ดเผาะเราก็มี วันนี้เตรียมตัวกินแกงหน่อใส่เห็ดเผาะอย่างเต็มที่ปล่อยไปตามธรรมชาติ ข้าวเหนียวไปเรื่อยๆ
โอ้โห ธรรมชาติมากแม่
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
นุ่นถ้าไม่ใช่เห็ดเผาะก็เห็ดฟางมีสองกรณีแหละ
หนูว่าคือเห็ดฟางมากกว่า
เนอะเห็ดอะไรก็แซ่บ
โซยา
Ten minutes.
ไป Um, another ten minutes.
Okay.
Oh my gosh ไส้กรอกไม่รู้เหรอคะเนี่ย
ค่ะ
Sonia? Yes. Water for you.
That's amazing. Oh my god. อืม รู้เลย
อืมอืม อร่อยอยู่นะคะ
อืม
อันนี้แม่คั้นน้ำมันออกไหมอะน้ำ
เอาบอกน้ำลงค่ะ
อ๋อ
แล้วกรอบเป็นยังไงบ้างเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวสะใจนี่
อืม
โนประโยคสนทนา
อร่อยมากเลย โอเคนะ
อืม วันนี้หนูจะ ลุกเป็นคนสุดท้าย โอเค ได้ละ
อืม
ได้แล้วเหรอคะป๊าป๊า บอกไม่ค่อยนะ
Ooh.
อันนี้อร่อยมาก
Wow.
sour มากเลย
Thank you.
อืม อืม Yeah.
This morning.
Bad, bad morning.
Very bad. And mom driving, you know.
I'm crazy.
Wait a minute, what did you do?
Oh, that's normal.
No,
That's
That's normal.
no.
that's normal for me, not for her.
Wait, what? Did you go out for more alcohol early?
No, no.
Oh.
No, that that I I, I don't I hear but I don't see.
This morning. <laughs> And I say like, Mom, stop. And then I put down the window.
She almost two up.
What are you, university students? What's going on here? เด็กดื้อนะ
หนูว่าพี่โอขับรถน่ากลัวแล้วแม่ขับแล้วน่ากลัวกว่าพี่โออีก
อืม ให้แมวให้มันออกมามันอยากไป อยากไปจะจะขาดแล้วแมว
ไอเสียงแม่เล็กมาก
Walk off.
Mom It's so big เลย
Come on, you fat kid.
อะ อุ้ย
Ah, she's fat kid.
See.
Oh, it was longer than that. It was kissing how the hell we get out of here. Well, I'm not making Becky blindly walk through Wonderland anymore. We need some kind of plan. We can't just sit here.